ฝั่งตรงข้ามเลยเล่นนะกูอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงเสมอ
คือแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยเหรอ อ๋อคือแบบ มึงคิดว่ายังไงกูก็แพ้
ไม่น่าถามนะ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับ นี่บิลลี่อิไตโยะหรือว่าบิลลี่พี่บ้านโยกนั่นเองนะครับผมก็ หลังจากที่ เราแบบ ไล่รถกันมานะครับณตอนนี้ก็ยังเป็นชุดเก่าก็เหมือนเดิมยังเป็นชุดเก่าอะไรเก่าหมดเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็เดี๋ยวก่อนแข่งก็น่าจะได้จัดสักนิดนึงนะครับผมก็ มีข่าวจะมาบอกครับทุกคนแบบว่า ก็พี่ได้ลง NGO อะครับเป็นไง เท่ไหม พี่ลง NGO อะครับ
โคตรอร่อย
เขาจะบอกว่ามึงไก่ไง
อุ้ย ไก่อร่อยจริง นะครับโอเค มาทำเหี้ยเลย อารมณ์กูกำลังมาเลยโอเคต่อนะครับก็รถพี่ได้แบบ ได้ใครลงแข่ง NGO ครับแบบ เป็นรายการระดับประเทศแล้วแบบ ขอแอคหน่อยแล้วกัน <laughs> มึงว่ากูคือไหมมึงว่ากูคือเดี๋ยวกูระแวงไอ้เบลแม่งเดินเข้ามาอีกนะครับโอเคก็ หลังจากที่ทาง NGO นะครับผมผู้จัด NGO เขาได้จับฉลากกันไปนะครับก็ปรากฏว่า เอาอย่างนี้ก่อน เราสมัครไปคันละ500ใช่ไหมเราลงบอดี้ดีมมันมีบอดี้ดีมบอดี้เวฟนะครับเราลงบอดี้ดีมนะครับก็มีช่างระดับหัวระดับประเทศเลยนะครับผมลงมาสมัครกันแล้วก็มาลงแข่งที่ใต้กันนะครับแล้วเขาเพิ่งจับฉลากเสร็จเมื่อวานนี้นะครับซึ่งปรากฏว่า เราเจอกับใครครับ
น้องๆ คนไหนนะคะที่สแกน QR code แล้วนะคะ เตรียมรอรุ้นรับรางวัลเป็นขอบวงล้อจาก Super d e c ถึง 5 รางวัลนะคะ เราจะสุ่มแจกตั้งแต่กลางเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ แล้วพอเราแจกขอบวงล้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีของรางวัลอีกมากมายที่จะมานำมาแจกให้กับน้องๆนะคะ อย่าลืมไปสแกน QR code กันนะคะ บักสวนบิ๊กบิ๊กสวนมา
<laughs> ช่างบิ๊กส่วนมันนั่นเองนะครับถ้าใครอยากชมวิดีโอนะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกัน
มาดูครับใครจะเจอกับช่างบิ๊กแล้วก็บิ๊กแล้วก็บิ๊กสวนมัน
กลุ่มก๊อต
ฮึบเขาให้ เบอร์32ครับบิลลี่ ปี้บ้านโยก <laughs> บายแคมซิ่งมอสบัดดี้เอครับเอาละครับ คู่นี้น่าจะ ดูเดือดเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเป็นมอสบัดดี้ด้วยนะครับเบอร์ 32
เดสายมอสดี้ ของแรงเมืองใต้ของแรงภาคกลางอ่ะ
ก็คือของดัง
ใช่
จากภาคกลางกับภาคใต้เลย
ประมาณนั้นนะครับ ก็แบบว่าเอาตรงๆนะ ผมเจอ ช่างที่ผมชอบ นะครับผมเจอช่างที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย ผมชอบช่างบิ๊กสวนมันเนี่ยตั้งแต่เขา ตั้งแต่แบบ เพราะว่ามีช่างอยู่ที่นี่ไงมีช่างอยู่ที่ขนอมแล้วก็คือช่างนายขนอมนะครับก็แกก็ ส่งอะไรอะไรมาให้ช่างนายบ้างนะครับผมก็เลยรู้จักช่างบิ๊กผมรู้จักแต่แกไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมรู้จักช่างบิ๊กสวนมันอ่ะ รู้จักเพราะช่างนายขนอมนะครับแล้วผมก็ไปค้นหาเฮ้ยช่างบิ๊กสวนมันคือใครวะช่างบิ๊กสวนมันคือใครวะผมก็เลยอ๋อ แล้วก็เห็นแกลง NGO ที่บุรีรัมย์อะไรบ้างนะครับผมก็เลยแบบว่า เฮ้ย รถแกแม่งโคตรวิ่งเลย โคตรวิ่งเลยแบบ วิ่งสุดๆแบบแล้วก็เลยชอบตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับผมเพราะว่า เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เนาะช่างบิ๊กเนาะแต่แบบรถแม่งโคตรวิ่ง <laughs> โอเคก็ <laughs> ผมซึ่งตัวพี่นะได้เจอกับช่างบิ๊กใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่ครับผมคือเอาทำเต็มที่แล้วกันนะครับแต่ถ้าเตรียมตัวเตรียมใจแล้วแหละว่า <laughs> กูจะแพ้ <laughs> แต่ก็ทำเต็มที่แต่ก็สู้นะครับเรามาเพื่อสู้นะครับผม
อายุเท่าไหร่
2 hours later.
เราทำของเราให้ดีที่สุดแล้วกันตามสไตล์เราไล่ก่อนแข่ง1วันแค่นั้นพอนะครับแต่ที่ไล่ทุกวันอยู่เนี่ยคือมันคือไล่ให้ตัวขี่ของเราเนี่ย ไอ้เจ้าอาร์มสล็อตนะครับผมให้ตัวขี่แบบว่าให้มันคุ้นชินกับรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารายการนี้จะได้เอามาลงไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป คัดอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวขี่ที่สุราษฎร์อีกก็มี ที่ว่าพี่เคยเอามาขี่รถให้พี่แต่ยังไม่ได้ลงแข่งก็คือไอ้เจ้าทีนตีระเบิดนะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงว่าจะได้ใครขี่นะครับผมว่าใคร จะพร้อมนะครับ โอเคเพราะว่าเจ้าอาร์มก็เป็นตัวขี่หน้าใหม่ที่ว่าเราพยายามแบบฝึกให้มันออกบอกให้มันแบบออกให้เร็วที่สุดแล้วจิตใจต้องนิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ ลดแรงแค่ไหนก็ถ้าตัวขี่ไม่แรงด้วยก็เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับโอเคก็ณตอนนี้ของเรา ก็ คือวันเว้นวันเราซ้อมแค่ให้เจ้าอาร์มสล็อตเนี่ยขี่นะครับขี่เพื่อออกตัวนะครับออกตัวให้ดีที่สุดเวลาให้มันแบบให้มันลงมากที่สุด 1.7 1.8 1.9 ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับอย่าให้มันหลุดไป 2.0 นะครับผมถ้าออกตัว 2.0 หลุดไป 2.0 กว่าเท่าไหร่เนี่ยก็โดนแดกตั้งแต่ต้นยันปลายแน่นอนนะครับเพราะว่ารถเชงเขาไล่กันแบบนี้นะครับผมประมาณนั้น ถ้าคนออกเร็วๆเลยก็ 1.7 นะ 1.7 เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยว ชุดหัวของเจ้าดีมโซดาเอ้ยไม่ใช่เจ้าดีมโซดาคือน้องพายุของเราเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้ เหี้ย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงทำเหี้ยอะไร กูระแวงหลังกูหมดแล้วเนี่ย
กูกำลังคิดคำพูดอยู่ไอ้เหี้ยตลกก่อน
อร่อยไหมมึงถามมึงอร่อยไหมเอออร่อยเออ
ฝั่งตรงข้ามมีให้เล่นนะ ฝั่งตรงข้ามมีให้เล่นนะ
ฮะ
ฝั่งตรงข้ามมีให้เล่น
ฝั่งตรงข้าม
คือเราจะเป็นพี่น้องกันอยู่แต่เงินก็ต้องมาก่อน กูอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงเสมอ
มึงอยู่ฝั่งตรงข้ามกูเสมอ
คือใครฝั่งไอ้บินอะมาเลยกับกูอะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แต่ถ้ากูได้ ทำได้หลาย step นะ
อ๋อคือแบบว่าถ้ากูแพ้นะ อ๋อมึงจะเอาเงินเอาตังค์มาลงทุนที่นี่
เดี๋ยวกูแบ่ง ง่าย เงินกินกันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
อ๋อเงินกินกันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ใครฝั่งไอ้บินสกิดมาหาผมได้ผมฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวอันนี้มึงยังเป็นน้องกูอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ เราเป็นพี่น้องกันแต่เรื่องเงิน เราก็ต้องแยกกันหน่อยนิดนึงแต่ว่าพอได้ปุ๊บเดี๋ยวกูแบ่งไง
อ๋อคือแบบ มึงคิดว่ายังไงกูก็แพ้
ไม่น่าถามวะไม่น่าถามวะ What the fuck?
โอ้ย
ไม่น่าถามนะคำถามเนี่ย
สัตว์เลยที่มันแทงใจกูเหลือเกิน
จริงๆจริงๆไม่น่าคิดยากเลยคำถามแบบเนี้ย น่าจะแบบถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลย
โอ้ยมึงคิดว่ากูจะแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เจอได้อ่ะ
เจอได้
หมายถึงฝั่งมึงอ่ะเจอฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามของกูได้
หมายถึงช่างบิ๊กอะ มึงจะลงฝั่งช่างบิ๊กใช่ไหม
มึงโดนกับใครมึงเชงกับใคร
ช่างบิ๊กสวนมัน
เออกูอยู่ฝั่งช่างบิ๊กเลยกูรักเขา What the fuck
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามึงแดกเขาอ่ะกูก็รักเขาอยู่ดีกูยอมเสียกับเขาไง
อ๋อ
แต่ถ้ามาลงฝั่งมึงเอ๊ะคิดดูก่อน
อ๋อคิดดูก่อนคือแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยเหรอ
โอ้ยคำถามแบบนี้ไม่น่าถามนะ
โอ้ไม่น่าถามเลยไอ้สัสเด้อนี่มึงยังเป็นน้องกูอยู่ไหมเนี่ย
ตอบไม่ได้ เงินกินกันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
เงินกินกัน
คำนี้ใช้ได้เลย
เออใช้ได้ว่ะคำนี้ แต่ถ้ามึงได้นี่มึงแบ่งกูนะ
ผมรักมันนะผมรักมันนะ แต่เงินมาก่อนอ่ะ
อื
เงินมาก่อนเงินมาก่อน
ม อืม
ว่าไงอ่ะอ้าวเราว่าไงอ่ะ
ว่าไงปันปันว่าไง
ปันว่าไงลูกสรุปแล้วใครจะชนะกับช่างบิ๊กสวนมันกับช่างบิลลี่พี่บันโยก
ปันปันว่าไง
ฮะคำตอบก็รู้ๆกันอยู่
ขนาดไอ้ปันปันแม่งยังหนีหน้า <laughs> คิดดูดิ
คือคำถามแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องถามใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมลูกใช่ไหม
เป็นไงปันปันว่ารถลุงบินจะมาได้ไหม มาได้ไหม
เดินเว้นไปเลยอ่ะ
เหมือนรังเกียจกูเลยอ่ะ เหมือนรังเกียจกูเลยอ่ะ
ดูนะดูนะเดินเว้น
แน่ แน่
เงินเรากินเนาะแต่ความสัมพันธ์เราเหมือนเดิมใช่ไหมลูกเนาะโอเคนะอ้าว โอเคเดี๋ยวถ้าช่างบิ๊กส่วนมันชนะเดี๋ยวป๊าป๊าแบ่งนะ สรุปใครชนะลูก
ช่างบิน ช่างบินช่างบินสิคะ
ป๊าป๊าชนะ ป๊าป๊าได้เงินใช่ไหม
โอ้โห
ชัดเจน
ชัดเจนเลยกู
ชัดเจนชัดเจน
โอ้โห
ของแบบเนี้ยติดตัวเด็กมาตั้งแต่เกิด
อ๋อ
เด็กคือผ้าขาวใสสะอาด เด็กไม่รู้อีหน
ปันปันอยากโตไหมลูก
หากว่าเรากำลังสบายนะตบมือพัน โอเคป่ะ
เฮ้อ เออหัวเราะด้วยหัวเราะเดินออกไปด้วยกูว่าสองคนพ่อลูกมึงนี่น่าจะไปตั้งแต่นานแล้วนะ <laughs> แต่น้องๆเชื่อใจพี่ใช่ไหมน้องๆอ่ะน้องๆที่ดูอยู่เชื่อใจพี่ใช่ไหมว่า รถที่เป็นยังไงน่า รู้ใจกันรู้ใจกัน <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเหมือนเดิม step เราเหมือนเดิมคือไล่ก่อนแข่ง1วันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นหัวลูกใหม่นะครับผมหัวลูกใหม่แค่นั้นเองหัวลูกใหม่ก็ ไม่กี่บาท1,000 2,000 3,000อยู่ประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องไปทำท่อนล่างเลยท่อนล่างก็เอาของเดิมไปเลยนะครับผมก็ปล่อยมันช้ำไปเลย <laughs> นะครับแต่เราลงเพื่อความสนุกสนานเพื่อ ความท้าทายของเราเพราะว่าเราไม่เคยลงรายการ NGO เลยนะตั้งแต่เกิดมานี้นะครับไม่เคยลงแข่งเลยนะครับสำหรับรถของเราเราเคยลงแข่งแค่รายการนาดินเสียไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็มีเชงหลังถนนแค่นั้นอยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็ ถือว่าที่ผ่านมาก็เป็นบททดสอบอีกขั้นบันไดหนึ่งนะครับแต่อันนี้จะเป็นอีกขั้นบันไดอีกขั้นสูงๆขึ้นไปอีกนะครับที่จะเป็นบททดสอบของพวกเราเองนะครับว่าเราจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่แล้วก็ครอบครัวเบลกือด้วยนะครับผมแล้วก็พี่มอสช่างโอมช่างอาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นสายงานของเรานะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน วันที่ น่าจะแข่งวันที่10นะครับผมงาน NGO สนามกม18นะครับวันที่10เดือนนี้นะครับผมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวขี่ของเราด้วยหน้าใหม่นะครับว่ามันจะได้ขี่ไหมรายการนี้ก็เอาใจช่วยด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปคัดกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราเวลาไปไล่หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย